ข้างนอกฝนตกมาก อยู่ในบ้านก็หนาวหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ทำงานวันสุดท้าย ทำงานวันสุดท้ายแล้วก็หยุดยาว หยุดยาวช่วงเทศกาลคริสต์มาส จะกลับไปทำงานอีกทีหลังปีใหม่นะคะ ได้หยุดยาว สิบเอ็ด วัน ยาวไปเลยค่ะ จกตากันอยู่บ้านเลยนะคะคราวนี้ ลูกๆก็ปิดโรงเรียน แม่สมศรีก็หยุดงาน พ่อใหญ่ก็ไม่สบาย นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนสู้กันไปค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ สู้เท่านั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เอาบรรยากาศ บรรยากาศค่ำคืน ค่ำคืนแห่งอันหนาวเหน็บมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ